ไปปฏิบัติกายต่างๆกายคตาสติ กาย ปัสสัทธิ กายกลิกายปาคุญญตากายกัมมัญญตาอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมีกายตั้งเยอะในพระบาลีจะมีคำว่ากายนี่ตั้งเยอะ คุณจะเข้าใจได้ไงเมื่อคุณเข้าใจผิด เช่น คำว่ากายคตาสติ คุณก็เข้าใจว่ากายคือข้างนอกดินน้ำไฟลมหรือรูปข้างนอกเท่านั้น ไม่มีจิตก็ไปร่วม คุณก็ได้แต่ก้าวนอนไม่งั้นก็นั่งอยากกระดุกกระดิกถ้าเป็นกายปัสสัทธิ ก็หมายความว่ากายนี้จะต้องสงบ คุณก็จะต้องกายปัสสัทธิก็คือร่างกายของเราแขนขาหน้าตาแม้แต่ ตาแม้แต่ ทุกอย่างอวัยวะทุกอย่างข้างนอกกาย ต้องสงบ ให้มีแต่จิตอย่างเดียวเท่านั้นเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่งกายปัสสัทธิทำให้กายปัสสัทธิก็คือกายสงบหลับตาด้วยหูจมูกลิ้นกายก็ไม่ได้รับรู้ จึงจะเรียกว่ากายปัสสัทธิจึงจึงจะเรียกว่า อ๋อไม่ใช่ เขาไม่ต้องข้างในให้ข้างนอกเท่านั้นไม่ถึงข้างใน กายปัสสัทธิคือกายอย่ากระดุกกระดิก หายใจเข้าหายใจออกให้มีแต่กายก็หายใจเข้ากายใจออกนี่คือกายสูงสุดแล้ว ให้มีเคลื่อนไหวอย่างเดียวกายเนี่ย โดยลมหายใจถือว่ากายเพราะฉะนั้นลมหายใจเข้าออกกระดุกกระดิกได้หรือเคลื่อนไหวได้นอกนั้นอย่ากระดุกกระดิก เรียกว่ากายปัสสัทธิ นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ นะ ซึ่งกายปัสสัทธินั้นหมายเอาทั้งรูปและนาม แล้วก็เรียนรู้ตัวจิตตัวมโนตัววิญญาณ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไอ้กายสงบนั่นนะก็จากรูปนามเนี่ยรู้กายข้างนอกสงบนั้นมันไม่ยากหรอก แต่ไอ้กายที่จะหมายถึงจิตกายที่จะหมายถึงจิตมโนวิญญาณเนี่ยมันยาก เพราะจะทำให้เบื่อหน่ายในกายข้างนอกไม่ยาก แต่จิตนี่กายในจิตที่กายเป็นจิตเป็นมโนวิญญาณเนี่ยยาก ท่านก็ตรัสยืนยันไว้ชัดเจน นะ อันนี้ พระไตรปิฎกเล่มอะไรลืมละนะไม่ได้จำเลขจำอะไรเราก็ไม่ไม่เก่งแต่จำพวกนี้ นะ เอาละเรื่องกายมันยาวบอกให้เอาเต็มเนื้อเนื้อมันเนื้อมากแล้วนี่สงสัยติดไขมันติดเอ็นกระดูกไปด้วยแล้วมั้ง เยอะแล้วนะ เอาประเด็นหนึ่งเท่านี้ประเด็นสองบอกว่า และกายกับร่างกายมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ กายกับร่างกายนั้น มีความเหมือนกันทุกอย่าง แต่มีความไม่เหมือนตรงที่มิจฉาทิฏฐิของคนไทย ไปเรียกกายว่าร่างกาย ร่างนั่นคือคำว่าสรีระ ภาษาบาลีนะ ร่างนั่นคือสรีระ ร่างกายเป็นภาษาไทยเอาร่างมาใส่คำว่ากายแล้วไปหมายเขาว่า คำว่า ร่างกายเนี่ยคือกายคือร่างเท่านั้นไม่เกี่ยวกับใจเลยให้มันชัดยิ่งขึ้นกับ กายกับร่างกายต่างกันยังไง กายก็แปลว่ารูปนามอยู่แล้ว ร่างกายก็คือรูปนามแต่คุณดันเอาความคิดผิดๆคือคำว่าร่างไปกำกับเหมือนกับถ้าจะพูดบาลีก็ต้องเอาสรีระเข้าไปกำกับกับคำว่ากายเรียกว่าสรีระกาย เอาคำว่าสรีระกายไปใส่เข้าคำว่ากายก็เป็นบาลีกับบาลีสรีระกาย นะคือกายที่หมายเอาแต่ร่างข้างนอกเท่านั้น เพราะฉะนั้นคำว่ากายเฉยๆคนไทยก็หมายถึงร่างข้างนอกเท่านั้นเหมือนกันอยู่แล้ว ไม่ต้องเอาคำว่าสรีระใส่เข้าไปก็ได้ ใช่ไหม อ่าแต่เพราะได้เข้าใจผิดก็เลยขายขี้หน้าเอาเอาหน้าของตัวเองมาขายว่า ไอ้กายนี่หมายถึงร่างกายนะจ๊ะ ให้มันชัดเข้าไปอีก เท่านั้นเอง กายกับร่างกายต่างกันด้วยคือคนมหามิจฉาทิฏฐิได้เอาคำว่าร่างภาษาไทยใส่เข้าไปร่วมกับคำว่ากาย ให้มันผิดถนัดในความเป็นภาษาไทยที่แปลให้ภาษาไทยเลยว่ากายคือร่างกายจ้ะ หมายถึงกายนี่คือดินน้ำไฟลมคือร่างข้างนอกเท่านั้นไม่เกี่ยวกับจิตเลย นี่คือความล้มเหลวของศาสนาพุทธความผิดเพี้ยนของศาสนาพุทธ ความหมดสิ้นและศาสนาพุทธคำว่ากายคำเดียวนี่แหละถ้าคุณเข้าใจไม่ได้คุณปฏิบัติธรรมะไม่ได้เลย วิญญาณทิฏฐิคุณก็ไม่รู้เรื่องสัตตวาสเก้าคุณก็ไม่รู้เรื่อง แล้วคุณจะเอาอะไรมาปฏิบัติธรรม รูปนามสรุปแล้วรูปนามกายคือรูปนามคุณไม่รู้เรื่องธรรมะสองคุณไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นคุณจะปฏิบัติทเวทเวธรรมาทเวเยนะเวทนายะ เอกสโมสรนาภวันติสำเร็จตรงไหน คุณจะปฏิบัติธรรมะสองเอารูปกับนามมาแล้วก็ทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่กำจัดไป กายตั้งแต่หยาบจนกระทั่งเวทนาจนจิตธรรม พิจารณากายในกายก็คือ ทำซ้อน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 เข้าไป กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมซ้อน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 เข้าไป นี่คือการปฏิบัติธรรมของพระเจ้า ไม่ใช่นั่งหลับตาเลย มีสติสัมปชัญญะสัมผัสอยู่ข้างนอกทั้งหมด ย้ำหัวตะปูอีกจนกระทั่งไม่เหลือหัวให้ย้ำแล้วล่ะ พอย้ำจนกระทั่งไม่รู้จะย้ำเท่าไหร่ว่านั่งหลับตาไม่ใช่ของศาสนาพุทธปฏิบัติธรรม นั่งหลับตาแล้วบอกว่ามีอะไรเป็นกรรมฐานกรรมเถอะนะ โอ้ยมันฐานส้วมทั้งนั้นเลย ลงส้วมหมดทั้งนั้นเลยเนี่ย เละหมดแล้วเป็นขี้แล้ว ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นขี้ไปหมดแล้วลงส้วมหมดแล้ว ไม่มีกรรมถงกรรมฐานอะไรไปฐานส้วม ฐานนี่แปลว่าส้วมนะ ไอ้ภาษาภาคกลางฐานก็แปลว่าส้วมป่ะ
ก็เคยเคยได้ยินอยู่ครับ
ฐานแปลว่าส้วมป่ะ ภาคกลาง ใต้เรียกฐานหรือเปล่า ใต้เรียก แต่อีสานฐานเนี่ยส้วมแน่นอน อีสานจะเรียกสองอย่างหนึ่งส้วมสองเวท เอ้ยหนึ่งฐานสองเวทถ้าส้วมก็แปลว่าห้องนอนอีสานเนี่ย ส้วมนี่แปลว่าห้องนอนนะ ถ้าที่ขี้เนี่ยเขาเรียกว่าฐานหรือเวท ถ้าส้วมนี่เขาแปลว่าห้องนอนภาษาอีสาน <laughs> อะ ไปฐาน ภายใต้ก็ฐานแปลว่าส้วมเพราะฉะนั้นกรรมฐานก็คือไปกระทำกันที่ส้วม ศาสนาพุทธกรรมฐานทุกวันนี้ กรรมฐานของศาสนาพุทธมีอย่างเดียวคือเวทนา เนี่ยอ่านพระไตรปิฎกเล่มเก้าพรหมชาลสูตรให้แตกอ่านให้แตกให้ชัดเลย ถ้าไม่มีเวทนาแล้วก็ไม่มีฐานที่จะให้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นนอกรีดออกไปไกลลิบเลยเนี่ย กรรมฐานสี่สิบอะไรก็ไม่รู้ กสิณสี่สิบอะไรไปเลอะไปหมด ทั้งท่านที่ฐานคือเวทนาแล้วเรียนรู้เวทนาร้อยแปดนี่แหละจะบรรลุธรรมตรงนี้แหละ เพราะจะรู้จักเวทนาในเวทนาตรงเคหสิตะเวทนาสิบหก โอ้สิบแปด และก็เนคขมสิตะทำให้เกิดเนคขมสิตะเวทนาอีกสิบแปดให้ได้บรรลุ ทำให้เกิดเป็นเวทนาเดียว คือเอกสโมสรณาหรือเป็นอุเบกขา เนคขมสิตะอุเบกขา แต่โดยธรรมชาติมันก็มีอุเบกขาอุเบกขาพักยก มันไม่ทุกข์ไม่สุขมันเฉยๆจิตเฉยๆเป็นคราวๆโดยธรรมชาติ มันก็มีมันก็เป็นธรรมชาติก็ต้องรู้ว่ามันต่างกันมีนัยยะสำคัญต่างกันว่าเคหสิตะ อุเบกขาเวทนากับเนกขัมมะสิตะอุเบกขาเวทนาเนี่ยมันต่างกันเลยนะ เนกขัมมะสิตะอุเบกขาเวทนาเนี่ยมันฐานนิพพานเลยทำให้จิตเป็นอุเบกขาปฏิบัติอย่างเนกขัมมะถูกต้องมา ส่วนเนกขัมมะมาขอไปส่วนอุเบกขาของเคหสิตะ อุเบกขาเนี่ย มันของปุถุชนของโลกียะ มันไม่ได้เป็นเนกขัมมะอะไรเลย นะถ้าเราเข้าใจชัดเจนแล้วจะเป็นเช่นนั้นนะ